บอกเลยคนโคตรเยอะ ดูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะ เห็นไหมเออ สวัสดีอยู่กับจิมมี่เจ็ดสี่แปดนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนครปฐมกันนะครับ กับ LamKluay Night Ride to Nakhonpathom เออนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ นี่ สวัสดีครับพี่ตีสวัสดีครับ นะครับโหเพื่อนเยอะแยะนะครับ นี่เพียบเลย นี่น้องๆ LamDom นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนเพียบเลยวันนี้อ่ะเดี๋ยวไล่ไปดูทีละฝั่งนะเฮ้ยนี่มันตัวใหม่นะ เออ special อ่ะ นะครับ นี่เพิ่งเปิดตัวไปดีกว่า เฟี้ยวมากเลยอ่ะ ดูดิ นี่ทุกคนดูแม่งมีครีบระบายเว้ย เออ น่าสนใจนะ โคตรดีอ่ะ มีก้างปลาด้วยอ่ะ ดูดิ โหนี่นี่ special ยังเดือด นะครับ นี่แล้วแล้วเห็นบอกว่าข้างหน้าเนี่ย แบบใหม่ด้วยดูดิ เออ โห เงาแวบนะครับ นี่มีสองสีว่ะ นี่ อีกสีหนึ่งนะครับ สวยมากนะครับ อ่ะ นี่ รถพี่ท็อปนะครับ ไปรีวิวมานะ นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดเลยนะครับ งานเยอะนะครับ นี่หวัสดีครับ พี่แสบสวัสดีครับพี่ท็อป สวัสดีครับ
เน้นนม
อะไรนะ
เน้นนม
ไหนไปสักตรงไหนมา
เฮ้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับงาน
อ้าวโถเอ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
สติ๊กเกอร์
ก็จะได้รู้ไงเออ ไปสักตรงไหนมา
ขับขับรอเขาด้วยนะ เพราะว่าเขาเจ็บแขน เจ็บเจ็บ
เจ็บแขน
เจ็บแขน
ไปทำอะไรมา
เพิ่งสักมาเพิ่งสักมา
เพิ่งสักมา
เก้าบาท เหนียวอยู่เลยตอนเนี้ย
โอ้ย อย่าไปโดนฝนนะวันเนี้ย อย่าไปโดนฝนนะ เออ นะครับ นี่วันนี้มานะครับ meeting meeting ของ LamKluay นะ เออนะชวนเพื่อนๆไปกันเพียบเลยนะครับ อ่ะ ไปดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันนะ นะครับ เก็บตั๋วได้ได้ตั๋วยัง ได้คูปองยัง ได้คูปองยัง ไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่เนี่ย เนี่ย เนี่ย มันจะหายก่อนเนี่ย เนี่ย นะครับ นี่ เขียนกันยัง อ่า นะครับ เป็นไง เฟี้ยวเลยนะครับ เพียบเลยนะครับ โอ้โห ดูดิ นี่บอกแล้ว เลือกสีอะเลือกให้ถูก นี่เป็นไง ดูอีนาวดิ เด่น เดี๋ยว มีคนข้อความมา บอกว่าอยากให้รีวิวน้องนาวนะครับ อีนาวเราเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจัดให้นะแต่รอก่อนนะนะครับ ช่วงนี้ทำงานเยอะหาตังก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวไปถึงนครปฐมยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกับกลุ่มนครปฐมอีกทีแล้วกันนะ โอเค ไม่เอาดิอะไรเนี่ย อ๋อไม่เป็นไร โย่ถึงแล้วนะครับนครปฐมนะครับก็ขบวน LamKluay นะครับมาหาเพื่อนๆที่นครปฐมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครกันบ้างนะ นี่นะครับ เอ๊หวัดดีหวัดดีหวัดดี นะครับอันนี้กลุ่มอะไรครับกลุ่มอะไรครับกลุ่มอะไรกลุ่มอะไรกลุ่มอะไร
Featuring ครับ featuring
Featuring เจ็ดเจ็ดเจ็ดเออเดี๋ยวก่อนนะเจ็ด featuring เออเขาเรียกอะไรนะ โอ้เจ็ดยับ
ไฮไลท์ต้องไปดูนู่นด้านหลังทะเบียนเลขเจ็ดหมด
เออนะครับแก๊งเนี้ยแก๊งนครปฐมนะทุกคนนะครับก็ เลขเจ็ดหมดเลยนะครับใครเห็นทะเบียนเลขเจ็ดตองเจ็ดนะครับโฟเจ็ดนะครับที่มันเป็นเจ็ดเนี่ยนะครับจะอยู่นครปฐมเลยนะกลุ่มนี้เฟี้ยวเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนี่ นี่ครับ แกรม
แกรมนครปฐมครับผม
นครปฐม แกมมันอ่านเหมือนอะไรนะแกลมแกลมแกลม แกลม
แต่ลมไม่ใช่แต่ลมนะ
นะครับเอออันนี้น้องย้านะ
ครับผมครับ
นะครับเออนะครับนี่เป็นไง นะครับนี่พี่แจ้สวัสดี
สวัสดีครับ
เออนะครับเพื่อนเพียบเลยนะครับนี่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 ยังไหลๆกันมาเรื่อยๆเห็นไหมเออ นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย นะครับโอ้โหโคตรมันเลยวันนี้พูดเลยว่าโคตรมันดูดิรถเยอะปะ รถแม่งโคตรเยอะ นะครับนี่ นะครับอ่ะ ไปเก็บไปเก็บมาหมดยัง ฮะ
ใกล้แล้วครับ
ฮะ
มีคนกำลังเขียนอยู่
นะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะที่องค์พระนะครับมีงานนะมันก็เลยต้องย้ายมาฝั่งประตูฝั่งนี้เป็นพระศิลาขาวนะครับพระศิลาขาวก็องค์องค์อยู่ตรงตรงนู้นนะครับพระศิลาขาวนะครับ นี่นะครับอ่า ก็มาจากกรุงเทพครับมาจากกรุงเทพด้วยมาจากไหนด้วยหลายๆกลุ่มเลยอ่ะอันนี้แก๊งเซลล์นครปฐมนะครับนี่
เพิ่มเพิ่มแฟลชนิดนึง
นี่เพิ่มแฟลชนะครับนี่ไงน่ารักไหม
ราชบุรี นครปฐมค่ะ
เออน่ารักไหมเอ
นครนครปฐมส่งเข้าประกวดเร็ว
อ ส่งประกวดนะใครอยากได้รถนะติดต่อได้ที่
Lambretta Go Motorbike สาขานครปฐมและราชบุรี แล้วก็ลืมลืมลืมถนนจันทร์ด้วยค่ะ
นี่ ถนนจันทร์ด้วยเออนะครับ นี่
อย่าเพิ่งยุ่งค่ะปวดฉี่ปวดฉี่
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก นะครับ อ่าไปดูกันเรื่อยๆนะครับ อ่ะแก๊งไหนครับชื่ออะไรครับ
Muslam ค่ะ
Muslam นะครับน้องแป้งนะเออ โอเคอ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่ มากันเพียบเลยนี่นี่พี่มีผม
บ๊ายบายเอาสวัสดีค่ะกลับแล้ว
เอ อ เฮ้ยจะไปตกปลาไหนอีกแล้ว นะครับ เออนี่ครับเจ้าถิ่นอีกเจ้าหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับผม
เออพี่วุฒินะครับนี่นะครับแก๊ง GooDLam Origin นะครับเออนะครับ โอ้โหทำอะไรกันครับเนี่ย
กินไอติมครับ
กินไอติมอะครับ
คนชอบดูด
เฮ้ยเป็นคนดูดอะไรครับดูดไอติมนะครับ
ดีครับผมเป็นคนชอบเลีย
อ่ะ
เลียอะไรครับ เลียแข้งเลียขา
โอ้หน้าที่การงานเขาจะได้เจริญนะครับไปนะครับอ่ะไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับเพียบเลยเฮ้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 ยคนดังว่ะนี่สวัสดีนมัสการฝั่งนู้น นะครับเจ้ามือนะครับอันนี้เจ้ามือนะครับ
อุ้ยตายแล้ว
อันนี้มือชงนะฮะอันนี้อันนี้มืออะไรมืออะไร
มือดูแล คอยดูแล
มือดูแลเจ้ามือกับเจ้าชงนะครับเอ่อคอยเก็บด้วยนะครับ
คอยเก็บคน
โหเป็นไงบอกแล้วสตุ้งสตรีก็มีมานะครับ นะครับโหเพียบเลยว่ะนะครับ โห ผมบอกเลยนะเก็บไม่หมดอะนะครับนี่มีฝั่งหนึ่ง โคตรเยอะ เยอะมากนะครับก็ทริป LamKluay นะครับจะเป็น LamKluay Night Ride นะครับก็พาทุกท่านไปพบเพื่อนหลายๆกลุ่มนะครับ นี่นะครับ นี่แก๊งสารยาเออแก๊งสารยานะจ๊ะเออสวัสดีครับ โหไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนเลยทุกคน ไม่ไม่ไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนเลยนะแม่งแบบ โคตรเยอะเยอะมากนะครับเดี๋ยว ครั้งต่อไปจะไปที่ไหนเนี่ย ฝากติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะชวนกันไปทุกที่เลยนะครับแล้วก็เตรียมตัวไปด้วยนะครับแล้วเจอกัน เดี๋ยว จะมาร่วมสนุกกับการจับสลากลัคกี้ดอกับเพื่อนๆที่มาร่วมกิจกรรมกับ LamKluay นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง ดับเบิลยู ดี Racing Shop มาก
เป็น GoodLam ครับเป็นกูแรม
ตอนนี้เป็น GoodLam นะอ่าโอเคได้ได้ ก็ จบลงไปแล้วนะกับ Lucky Draw นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านจังยาร์ดเดี๋ยวหมอโดมรถนิยมรอเราอยู่นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นแล้วเจอกัน พี่หมอสวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตบุกจังยาร์ดนิดนึง นะครับอันนี้มาเกเรพาเพื่อนๆชาว Lambretta มาเกเรหน่อยนะครับอ่า
มาเลย เราเพิ่งเจอกันที่งาน Bangkok Hot Rod นะ
ใช่ เราเราเจอกันที่ Bangkok Hot Rod
Hot Rod Hot Rod
นะที่เมืองทองวันนี้สัญญาพี่หมอเราก็เลยพาเพื่อนมาหาพี่หมอ
ได้ครับเจอกัน
เออนะครับขอบคุณนะครับพี่
เดี๋ยวครับ
โอ้ทุกคน ตอนนี้อยู่จังยาร์ดแล้วนะโอ้โห โคตรเยอะคนเยอะมาก รถนี่แบบ แน่นเลยอะนะครับเมื่อกี้มาจากองค์พระมาได้แป๊บเดียวแหละ นะครับขับมาไม่ไกลครับอยู่ต้นสนซอยสิบนะครับก็จะเจอกับนี่ครับจังยาร์ดอ่ะนี่เป็นไงครับโบกมือหน่อยเออ นะครับ โคตรมันครับ วันนี้มากันเพียบเลย นะครับโอ้โหเป็นไง นี่ ดูนะครับนี่ในนี้คือจังยาร์ดนะครับเราเคยมารีวิวรถของ GooDLam แล้วนะครับโหนี่โคตรเข้าอะ เป็นไงเป๊ะเลย นะครับ เป็นไงครับเป็นไงสนุกไหมสนุกไหม นะครับตามทันไหมเนี่ย นะครับมากับ LamKluay มันก็จะซิ่งซิ่งหน่อยนะครับมันจะซิ่งซิ่งนิดนึงนะครับ มันจะอันตรายนิดหน่อยนะครับแต่ก็สนุกดีนะครับเนี่ยเพียบเลย อ่ะนี่ครับโอ้เป็นไงครับบัง
จ้า
พี่เต๋อเป็นไง สนุกไหม
สนุกจ้า
สนุกดีครับ
เคยมากันไหมครับจังยาร์ด
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยนะอ๋อสวยไหม
สวยครับ
เป็นไงเนี่ย
ชอบชอบเลยแนว
เนี่ยดูดิดูดิดูดิเอออันนี้เขาหล่นจริงนะ นะพี่หมอเดี๋ยวพี่หมอมานะครับเดี๋ยวรอพี่หมอมานะครับ ไงเฟี้ยวเลย เพียบนะครับ <laughs> นะครับเป็นไงครับสนุกไหมคนสวย
ง่วงค่ะ
ฮะง่วงง่วงง่วงมาทำไมอ่ะเออใช่ไหม อ่ะเป็นไงน้องแป้ง
ซิ่งมาก
ซิ่งมากเป็นไงเคยซิ่งหนึ่งอย่างนี้ในชีวิตไหม
ปวดหลัง
ปวดหลังนี่ฉันจะบอกว่าฉันน่ะปวดคอนะครับฉันต้องคอยดูพวกเธอนะครับ นี่ครับเด็กห้าวครับเด็กห้าวนะครับเออ นะครับน้องเพชรนะครับ LamDom นะ เออนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูโต๊ะนี้หน่อย อันนี้ครับนี่ครับ
ไปด้วยกันดิ
นี่อะไรอ่ะ
ทอดมันร้านชอ ทอดมันครึ่ง
ร้านชอ
ได้ค่าโฆษณาด้วย
เฮ้ยคุณคุณ
ช้างกูอยู่ไหน
เอ อช้างกูอยู่ไหนนะครับเป็นไงวันนี้สนุกไหมครับเฮียเบนซ์
โอเคครับวันนี้ถือว่าขี่กันโอเคปลอดภัย
โอเคนะ
ถ้าไม่มาก็เป็นเฮียอ่อนแล้วอะ
นะครับ เออนะตอนแรก
ไม่มากูก็อ่อนดอยเลย
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าฝนตกแน่มึงนะครับ
ใช่ใช่ใช่
สุดท้ายไม่ตกเว้ย
อืม
เป็นเพราะว่า
เราจะออกคลิป
เราจะออกทริปถูกต้องครับเพราะเรา
ใช่แล้วผมปักตะไคร้ด้วย
ฮะ
ผมปักตะไคร้ฝนเลยไม่ตกใช่
ปักตะไคร้ กูกลับบ้านแล้วครับ <laughs> โอ้นะครับ นี่อ่ะมานี้ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้มาจากสมุทรปราการกันนะครับแก๊งนี้เออ ไปที่ไหนเราก็เจอกันตลอดเนาะเออนะครับเราเพื่อนกันทั้งนั้นนะครับ
เอาแล้วไงเอาแล้วไงไปด้วยกรอบไปด้วย
นี่นะครับ มันมันทนไม่ได้ครับนะครับกับคำ อ่อนแอ อ้าวก็ไม่อ่อนนี่ใช่ไหมพี่เป๊ก
อ่อน
เออ
อ่อน
เออ โคตรอ่อนน่ะเออนี่เต็มไปหมดเลยนี่ครับเฮ้ยเฮ้ยมีลุงว่ะลุงทำอะไรลุง
มานั่งแอบแอบแอบ
โอ้วันก่อนเห็นลุงนั่งทำอะไรกับรถก็ไม่รู้
อ๋อแอบใส่คัดกุ้งกิ้งครับ
เออ เออขโมยของอีนาวไปเออวันนี้รอซัดซัดมาโชคแตก
น้ำหนักเกินนิดหน่อยครับ
น้ำหนักเกินนะครับลดบ้างนะครับเออนะครับ โอ้โคตรมันนะทุกคน นะครับนี่นี่นี่พาไปดู นะครับก็จะได้ feel vintage vintage นะฮะ นี่เป็นไง โอ้โห นี่ตรงนี้โคตรสวยเลย เออ นะครับก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง Jimmy เจ็ดสี่แปดนะครับแล้วก็ทริปของ LamKluay นะครับจะมันๆอย่างนี้หน่อยนะครับแล้วก็ฝากไปด้วยนะบ๊ายบายจะเจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย